ธรรมชาติก็เกิดมา เป็นโลกใบนี้ สร้างสรรค์สิ่งดีๆ ให้งดงาม
ป่าไม้และพืชพันธุ์ เป็นแหล่งต้นน้ำไหลลงสู่ลำธารให้ความสมบูรณ์
ช่วยอุ้มดินเอาไว้ไม่ให้พังทลายยามสายฝนตกลงมา ให้มีความสมดุลทางพื้นดินแผ่นฟ้า ร่วมเคียงคู่กันมาด้วยความร่มเย็น
รักป่าต้นน้ำรักษาโลกนี้ไว้ ให้อยู่ต่อไป กับพวกเรานานนาน
ขอเราทุกคน ได้ร่วมกันสืบสาน ให้ป่าอยู่ยืนนาน กับโลกตลอดไป
มีสายด่วนปีที่3ประกอบด้วยหน่วย เสากับหน่วยปากเก็บ
ถ้าหากป่าลดน้อยลง โลกคงสลาย ชีวิตคงหดหายไปตามเวลา
ให้เราได้เรียนรู้ เห็นถึงคุณค่า ของประโยชน์พื้นป่านั้นมีมากมาย
ช่วยกันอนุรักษ์มาช่วยกันปลูกป่ารักษาให้คงอยู่ไว้
เราจะไม่ตัดไม้
เราจะไม่ทำลาย
ให้อากาศดีๆสดใสไม่จืดจางหาย
รักป่าต้นน้ำ รักษาโลก ไว้
ครับผมขณะนี้มาถึงจุด
ให้อยู่ต่อไป
ระหว่าง
กับพวกเรานานนา
กลางพัทลุงครับ จุดศูนย์กลางเลยครับ
ขอเราทุกค
เป็นทะเลหมอกครับ
น
มีความสูง
ได้ร่วมกันสืบสา
ระดับน้ำทะเล 610 เมตร
น ให้ป่าอยู่ยืนนาน
ขณะ นี้เวลา 10:23 น.
กับโลกตลอดไป รักป่าต้นน้ำ รักษาโลกนี้ไว้ ให้อยู่ต่อไป กับพวกเรานานนาน ขอเราทุกคน ได้ร่วมกันสืบสาน ให้ป่าอยู่ยืนนาน กับโลกตลอดไป ขอเราทุกคน ได้ร่วมกันสืบสาน ให้ป่าอยู่ยืนนาน กับโลกตลอดไป